สำหรับใครที่กำลังมองหาแหล่งจ่ายไฟดีๆ ให้กับแอมป์จิ๋วหรือลำโพงบลูทูธ DIY ของคุณ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Switching Power Supply 350 วัตต์ 24 โวลต์ 14.5 แอมป์ เพราะมันไม่ใช่แค่จ่ายไฟได้ แต่ให้พลังงานที่เหลือเฟือ ความเสถียรที่ไว้ใจได้ และความปลอดภัยที่จำเป็น หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมเจ้าตัวนี้ถึงเป็นทางเลือกที่โคตรเจ๋งสำหรับโปรเจกต์เครื่องเสียงของคุณ แอมป์จิ๋วส่วนใหญ่ที่นิยม เช่น ZKTB 21 จะใช้ไฟประมาณ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ ซึ่งก็เหมาะกับ Switching Power Supply ตัวนี้เลย แถมยังให้กระแสได้สูงถึง 14.5 แอมป์ หรือกำลังไฟรวม 350 วัตต์ ถามว่าทำไมเราถึงต้องการกำลังไฟที่สูงขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อแอมป์มีแหล่งจ่ายไฟที่แรงพอ มันจะสามารถขับลำโพงได้เต็มกำลัง ไม่มีอาการเสียงตก หรือเสียงแตกพร่าตอนเร่งเสียงดัง ๆ คุณจะได้เสียงเบสที่แน่น เสียงกลางที่คมชัด และเสียงแหลมที่เด่นใส ไม่ว่าคุณจะเปิดเพลงแนวไหนก็ตาม เคสอลูมิเนียมทั้งตัวทำให้มันระบายความร้อนได้ดีเยี่ยม แม้จะใช้งานหนักต่อเนื่องนานๆ ก็ไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนจนพัง ยังมีระบบป้องกันกระแสเกิน และกำลังไฟเกิน ซึ่งช่วยปกป้องแอมป์และลำโพงราคาแพงของคุณ ถ้าใครกำลังวางแผนจะทำโปรเจกต์ DIY เครื่องเสียง หรืออัปเกรดแอมป์จิ๋วตัวโปรดอยู่แล้วก็ ผมแนะนำให้ลองพิจารณาเจ้าตัวนี้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยครับ